ครับเราก็เรียนรู้กันมาแล้วนะครับ จนถึงบทนี้แล้วครับ เป็นตอนที่ 13 นะครับ ของบทที่ 1 นะครับ ของการเรียนรู้ พื้นฐานของแอป kinemaster นะครับ ก็จะเป็นตอนที่ 13 นะครับ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ Animation นะครับ แล้วก็พูดในเรื่องของการซูมและแพนนะครับ ผมจะอธิบายนะครับในส่วนของภาพ และวิดีโอนะครับ ที่ยังไม่ได้ซ้อนวิดีโอออกมานะครับ การแพนหรือซูมนะครับ ก็จะมีสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ โดยการตั้งค่าตอนแรกนะครับ มีวิธีการอยู่หลากหลายวิธี ผมก็จะมานำเสนอให้มันครบนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้มีความรู้ครบถ้วนนะครับ มาที่รูปเฟืองครับ มาที่วิดีโอนะครับ เห็นไหมครับ เฟดเข้าเฟดออก อันนี้ก็คือการแพนนั่นเองนะครับ ถ้าผมเปิด เฟดเข้านะครับ ติ๊กถูกไปนะครับ วิดีโอของผมนะครับ จากเดิมนะครับที่เป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะ เหมือนเผยออกมาเห็นไหมครับ เป็นสีดำ ถ้าเราไม่เอานะครับ สังเกตดูนะครับ มาที่วิดีโอครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่เอานะครับ การเฟดเข้าเนาะ เห็นไหมฮะ วิดีโอก็จะไม่มีมืดเห็นไหมครับ นี่คือการตั้งค่าการเฟดเข้านะครับ ถ้าเฟดทั้งเข้าและออกนะครับ ถ้าเข้าและออกนะครับ เข้าก็คือต้นคลิปเห็นไหมครับ มันก็จะมืดแล้วก็มาสว่างนะครับ ท้ายคลิปก็จะดำ ท้ายคลิปถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น มันจะมองภาพเป็นท้ายคลิปฝั่งนี้ จริงด้วยครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมืดตอนสุดท้ายของคลิป ไม่ใช่มืดตอนของคลิปที่เริ่มทำตรงนี้นะครับ คือมืดถึงท้ายคลิปเลยนะครับ อันนี้คือการ ตั้งค่าฝั่งด้านนี้นะครับ แต่ในส่วนของผมผมจะไม่ได้ติ๊กนะครับ ผมจะทำของผมเองปิดนะครับ อันนี้การ เฟดเข้าเฟดออกนะครับ ติ๊กถูกไปนะ มันก็จะหายกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้การทำภาพนะครับ ให้มันเคลื่อนไหวมี movement นะครับ หรือการเฟดเข้าเฟดออกคือตัวนี้นะครับ พอคลิกมาที่ภาพนะครับ ปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นตัวนี้ทันทีนะเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีต้นคลิปและสิ้นสุดคลิป เห็นไหมครับ ต้นคลิปจะมีกรอบสีแดง ถ้าไหนมีกรอบสีแดงแสดงว่าตัวนั้นเป็นการตั้งค่านะครับ ถูกตั้งค่า เห็นไหมครับ สังเกตจอนะครับ จะถูกเคลื่อนไปตามที่ผมได้เคลื่อนนะครับ ท้ายคลิปนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มันก็จะเด้งมาที่ท้ายคลิป ผมก็จะดึงมันคืนมาดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ว่าผมติ๊กถูกไปนะครับ อันนี้คือการสร้าง movement ให้มัน เห็นไหมครับ ต้นคลิปมาท้ายคลิปมาอยู่ฝั่งนี้ เห็นไหมฮะ นี่คือการทำให้ภาพมี movement หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับสมมติคลิกนะครับ เราต้องการให้ภาพกลับมาอยู่เป็นสี่เหลี่ยมเต็มเหมือนเดิมให้ดับเบิลคลิกครับ หรือว่าใช้นิ้ว 2 นิ้วแตะ 2 ที ตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหมครับ กลับมาที่เดิมนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดกลับมาที่เดิม เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะขยายให้มันนะครับ ปิดเส้นดำนี้ได้นะครับ โดยการดับเบิลคลิกอีกทีหนึ่งนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดนะครับ หรือว่าใช้มือนะครับ ใช้นิ้ว 2 อัน เห็นไหมฮะ นี่ก็เต็มจอ เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นเต็มจอพอดีเลยนะครับ สมมติเราติ๊กถูกไปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเต็มจอไม่มีขอบสีดำนะครับ นี่ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูที่ วิดีโอด้วยแล้วกันนะครับ คลิกที่วิดีโอครับ นะก็มีเหมือนกันนะครับ เราต้องการให้ฝั่งนี้นะครับ ถูกซูมหน้าผู้หญิงนะครับ ในคลิปสุดท้ายนะครับ เราแค่ติ๊กมาที่สิ้นสุด แล้วก็ใช้นิ้ว 2 นิ้วนะครับ แปะแล้วซูมเลยครับ เห็นไหมครับ ใช้นิ้ว 2 นิ้วแปะแล้วซูมขยายหน้านะครับ แล้วก็ติ๊กถูกเข้าไป เห็นไหมครับ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม ครับวิดีโอก็จะค่อยๆซูมเข้ามา เห็นไหมครับ เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อน นี่การแพนหรือซูมนะครับ อันนี้คือซูม เห็นไหมซูมเข้ามา เห็นไหม นี่การทำนะครับ การตั้งค่าของเขา นะ ตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็มาสิ้นสุดนะครับ แล้วก็ขยาย นี่ เห็นไหมครับ เท่านี้นะครับ ก็จะได้การซูมเข้ามา เทคนิคนี้เราได้ใช้แน่นอนนะครับ ใน เวิร์กช็อปของเรานะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราตั้งค่าแล้วนะครับ มันมีซูมตอนท้ายคลิป แล้วเราอยากให้มันเหมือนต้นคลิปตลอดทั้งแนวนะครับ ให้เรามาติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกลับมาเหมือนกันทั้งแนวนะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง เห็นไหมครับ ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว นะ นี่ อันนี้คือการ ใช้เทคนิคการซูมหรือแพนนะครับ คือตัวนี้นะครับแพนและซูม นะจบ ทีนี้การจะทำแอนิเมชันนะครับ โดยใช้ภาพเนี่ยนะครับ ก็เวิร์กช็อปเราได้ใช้แน่นอนนะครับ ทุกคนก็ตั้งใจดูเทคนิคนี้นะครับ มาที่ layer ครับ มาที่ media ให้เราไปเลือกนะครับ ถ้าภาพนะครับเราควรเป็นภาพ PNG นะครับ PNG คือภาพที่ไม่มีพื้นหลังนี่ครับสมมุติผมเลือกภาพนี้ ติ๊กถูกไปนะครับ ถ้าคลิกที่ภาพที่ซ้อนก็จะมีกรอบแบบนี้นะครับมุมนี้ก็คือย่อขยายได้นะครับ มุมตัวนี้คือหมุนนะครับ ก็คือการปรับแต่งนะครับ ขยายนะครับ เทคนิคการทำ ภาพให้มันเป็นแอนิเมชันนะครับมี2แบบนะครับสำหรับภาพซ้อนนะครับ ให้เราคลิกมาที่ภาพตัวนี้มีกรอบสีเหลืองตัวนี้ขึ้นมานะครับมีกรอบตัวนี้ขึ้นมา นี่ครับภาพเคลื่อนไหวนะครับ เฟดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น movement ขึ้นมาทันทีเห็นไหม ปั๊บ สามารถตั้งเวลาการขึ้นได้ เวลานั้นขึ้นอยู่กับความยาวของคลิปนะครับเราสามารถที่จะเลือกนะครับว่าเลื่อนขึ้น มาทางซ้าย slide down นี่การปรับตั้งหมุน นี่เห็นไหมครับนี่คือการทำภาพเคลื่อนไหวนะครับอันนี้คือตอนต้นคลิปนะครับท้ายคลิปก็ ตัวนี้ครับ คลิกมาเหมือนกันฮะเห็นไหมครับท้ายคลิปก็จะเฟดไปเลื่อนขวา ลองดูนะครับ ตกลงมาเห็นไหมครับ เลื่อนขวาเห็นไหม นี่คือการตั้งค่าภาพ เป็นแบบแอนิเมชันแบบง่ายๆนะครับนี่คือไอเดียนะครับในการทำเวิร์กช็อปเนี่ยก็ต้องได้ใช้แน่นอนนะครับ สมมติว่าคลิกนะครับ แล้วระหว่างวิดีโอนะครับหลังจากที่เด้งแล้วเฟดมาทางซ้ายแล้วนะครับระหว่างวิดีโอเราสามารถทำเคลื่อนไหวได้โดยตัวนี้นะครับ กระพริบ รี เห็นไหมครับ เราสามารถทำให้มันสั่นได้ ทำเหมือนลอยนะครับ ลองดูนะครับว่าระหว่างคลิปเป็นยังไงนะครับ ลอง ลงมากระเด้งเห็นไหมครับลอยนะครับลอย จางหาย นี่ คือเทคนิคการทำ แอนิเมชันนะครับแบบง่ายๆนะครับ คือเซตนี้ทั้ง3เซตเลยนะครับอันอื่นก็ ผมยังไม่ได้สอนเนาะ เดี๋ยวจะมาสอนในเวิร์กช็อปเลยนะครับเพราะพื้นฐานผมว่าน่าจะเรียนประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่เอานะครับเราก็เลื่อนขึ้นนะครับบอกว่าไม่มีนะครับก็ไม่เอา เห็นไหมครับมันก็ลอยตัว ติ๊กไม่มีก็เลิกลอยเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ การทำแอนิเมชันอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าผมต้องการให้เจ้านี่นะครับ ลอยมาวนมาอย่างนี้นะครับ ด้วยการตั้งค่าของเราเองนะครับ ผมต้องทำยังไงนะครับ ง่ายๆนะครับ ให้คลิกมาที่ ตัวภาพที่ซ้อนมีกรอบแบบนี้ขึ้นมาเห็นกุญแจขึ้นมาทันทีนะครับ คลิกที่กุญแจครับ แล้วก็เลื่อนคลิปวิดีโอครับ ช่วงระยะเวลาวินาทีนี้เราให้เลื่อนขึ้นนะครับ แล้วก็เลื่อนมาครับ ช่วงระยะเวลาวินาทีนี้ให้มาทางนี้ เห็นไหมครับ ช่วงวินาทีนี้ให้มาทางนี้ นี่เราก็ค่อยๆตั้งเห็นจุดไหมครับ มันก็จะมีจุดประอยู่นะครับ นี่ ช่วงคลิปนี้มาตรงนี้ และสุดท้ายเห็นไหมครับ และสุดท้ายให้มาที่ตรงนี้ ติ๊กถูกนะครับ วิดีโอเราเห็นไหมครับ ก็จะวนแบบนี้เลย เห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ นี่การทำแอนิเมชันนะครับ ภาพของเรานะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการที่จะแก้ไขนะครับ เราสามารถที่จะลบจุดไข่ปลาสีแดงนี้ได้นะครับ มาที่ลูกกุญแจนะครับ เห็นไหมกดลบ เห็นไหมครับ มันก็จะค่อยๆลบตัวที่เราได้ทำ mark ไว้นะครับ เห็นไหมกดลบ กดลบ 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 เห็นไหมครับ ภาพก็กลับมาไม่เคลื่อนไหวแล้ว เห็นไหมครับ เรียบร้อย ติ๊กถูก เห็นไหมภาพก็อยู่กับที่ นี่นะครับคือการทำแอนิเมชันนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ บทที่ 13 นี้ก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับ แล้วให้ทุกคนเอาไอเดียนี้เก็บไว้นะครับ แล้วเราจะมาใช้กันในเวิร์กช็อปนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่ 14 ครับ ตอนสำคัญนะครับ การทำ greenscreen นะครับ รูปภาพนะครับ ให้เราไปอยู่ในมิติต่างๆได้นะครับ ด้วยเทคนิค greenscreen นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนที่ 14 ครับผม